ห้าเรื่องง่ายๆที่ไม่ควรมองข้ามในการซื้อประกันสุขภาพ อย่างแรกเราต้องดูลักษณะของประกันนะคะ ว่าเป็นประกันแบบไหน เป็นแยกค่าใช้จ่ายเหมาจ่ายหรือเปล่านะคะ และที่สำคัญต้องดูด้วยนะว่าความคุ้มครองเนี่ยให้มากให้น้อยยังไงนะคะ ให้เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของเรา อย่างที่สองไม่ดูไม่ได้เลยนะคะ เมื่อมีความคุ้มครองแล้วก็ต้องดูอัตราเบี้ยประกันด้วยนะคะ เพราะว่าเรื่องราคาก็เป็นสิ่งที่สำคัญในการที่จะนำมาพิจารณาด้วยนะ ดูว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับความคุ้มครองแล้วก็เบี้ยประกันเนี่ยโอเคหรือเปล่า อย่างที่สามที่มองข้ามไม่ได้เลยนะคะ ก็คือเรื่องของความมั่นคง ความน่าเชื่อถือของสถาบันบริษัทประกันชีวิตที่เราเข้าไปซื้อนะคะ รวมไปถึงตัวแทนประกันชีวิตที่ดูแลเราเนี่ยเป็นใคร น่าเชื่อถือหรือเปล่า แล้วก็จะดูแลเราตลอดไปไหม อย่างที่สี่เรื่องของการบริการหรือว่าสถานพยาบาลที่อยู่ในเครือของการเคลมนะคะ ว่าคอนแทคของเขาเนี่ยมีโรงพยาบาลที่ไหนบ้าง มีมากมีน้อยมีอยู่ใกล้บ้านเราไหม รวมทั้งรัฐบาลหรือเอกชนหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ต้องดูให้ละเอียดนะ ข้อห้าข้อสุดท้ายสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คือประกันที่เราซื้อในครั้งนี้เนี่ยเคลมได้จริงๆหรือเปล่า เคลมยาก เคลมง่ายยังไงนะคะ รวมถึงมีช่องทางในการเคลมนอกเหนือจากเคลมที่โรงพยาบาล เคลมที่บริษัท หรือว่าเคลมผ่านตัวแทนแล้วเนี่ยยังสามารถเคลมผ่านออนไลน์ได้หรือเปล่านะคะ วันนี้นะก็มีอีกหนึ่งแอปพลิเคชันมาแนะนำนะคะสำหรับท่านที่เป็นลูกค้าเมืองไทยประกันชีวิตนะคะ และนี่ค่ะก็คือแอปพลิเคชัน เอ็ม ที แอล Click นะคะ ที่เรียกได้ว่ายื่นเคลมออนไลน์สะดวกง่ายรวดเร็วค่ะ แล้วก็เช็คสถานะได้เลยนะคะ ว่าตอนนี้ประกันของเราเนี่ยที่เรามีอยู่นะคะ มีอะไรบ้าง แล้วก็ใช้อะไรได้บ้างนะคะ เพียงแค่เข้าไปนะคะ กดที่เมนูแล้วก็เลือกการเคลมของเรานะคะ หลังจากนั้นก็ยื่นเคลมนะคะ ง่ายมากๆ แล้วก็เลือกประเภทการเคลมค่ะ หลังจากนั้นก็กดขั้นตอนเคลมไปเลยนะคะ รอไม่นานค่ะ เพียงแค่ สามถึงห้า วันเท่านั้นนะคะ คุณก็จะได้รับค่ารักษากลับคืนมาเป็นเช็คหรือว่าเงินสดที่เราได้จ่ายไปก่อนนั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างคะ เหมาะมากๆเลยกับยุคโควิดแบบนี้นะคะ ชีวิตต้องง่ายด้วยออนไลน์ค่ะ ใครมีคำถามหรือข้อเสนอแนะ คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะคะ